สวัสดีครับ พบกับผมจำลอง MasterChef Thailand Season หนึ่ง วันนี้ผมมาพร้อมกับเมนูราชาแห่งท้องทะเล เมนูสุดพิเศษที่รวบรวมวัตถุดิบชั้นเลิศจากท้องทะเลมาเสิร์ฟให้กับทุกคนครับ ขั้นตอนแรกนำกุ้งปูม้าและปลาหมึกคลุกแป้งให้ทั่วแล้วนำลงทอด จนได้สีเหลืองทองน่าทาน มาต่อกันที่น้ำซอสสูตรพิเศษของเรา ตั้งกระทะให้ร้อนใส่เนย น้ำพริกเผา ผัดจนได้กลิ่นหอม เติมน้ำซุปเล็กน้อยใส่เครื่องต้มยำ ตามด้วยนมสด ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาว และนี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเมนูนี้ ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์เติมความเผ็ดจัดจ้านให้ทุกเมนู ตัวช่วยที่เพิ่มความแซ่บให้เมนูนี้มากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนำกุ้งปูม้าและปลาหมึกที่ทอดไว้ ลงไปคลุกเคล้ากับซอสจนเข้าเนื้อ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาทานเมนูนี้กันได้ที่งาน Heliconia Food Festival โซน C Appetizer วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม ณ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์มาเจอกันได้นะครับ